สวัสดีวันที่ 22 สิงหาคมกันด้วยครับ วันนี้ก็น่าจะไปแก้งานสัมของผู้หญิงเนาะ แล้วก็อาจจะขึ้นสัมผู้ชาย แล้วก็วันนี้มีถ่าย 2 งานเลย ก็คือของพี่โอ๊ต แล้วก็พอดแคสต์ของพี่ซัน มีเท่านี้ฮะไปทำงานกันดีกว่า สายละ Let's go
ว้าว แก้วอเมซอนตั้งเรียงเลยพี่คิวนี่น่ารักซะจริงเชียว โอเคลงไปช่วยเพื่อนเซตก่อน พอดีว่าเพื่อนยังเซตกันไม่เสร็จเนาะ
สิ่งที่ไม่คาดคิดอ่ะ
วันนี้เป็นสุกี้หมู
ใครขึ้นรถเมล์มาก็นั่นแหละถือมา
แห้งครับผม
ใช่ค่ะพี่ถ่ายหนังคุณธรรม ถ่ายละครคุณธรรม
ตลกอ่ะ อุ้ยดูซ้ำเลย
ชอบเตอร์ทำหน้าตาอย่างเงี้ย
เออหลุดเพราะว่าตาเตอร์มันลอกแรกอ่ะตลกอ่ะ
เจนไปกดติดตามติ๊กต็อกหรือยัง
กดเมื่อกี้แหละเพิ่งกดเมื่อกี้ ใครมากดเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวกดเยอะนี่เขินว่ะเน็ตแล้วอ่ะ ก็พวกเราไง แม่เอกทำงานพี่เป้ยทำทรง ดูแต่ร้านเราเลย
ไปตัดคลิปสัมผู้ชายกันครับ รอถ่ายพอดแคสต์ครับดาบพิฆาตอสูร ถึงห้องแล้วครับ วันนี้นะก็ตัดสัมภาษณ์ผู้ชายเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ก็มีแก้มาเหมือนกันก็คือที่บิงตัดนะครับ ก็คือจะแบ่ง part เลย คนที่1อยู่ข้างหน้า คนที่2อยู่ข้างหลัง ทั้งชายทั้งหญิง แต่ที่พี่คิวอยากได้ก็คือสัมภาษณ์แบบสลับกันอะคือแบบว่าสวัสดีค่ะชื่อนี้ชื่อนี้ สวัสดีค่ะชื่อนี้ชื่อนี้แล้วก็ไป topic อะไรอย่างนั้น ก็เข้าใจละที่แกอยากได้ ก็เดี๋ยวไปแก้วันจันทร์นะครับ แล้วก็เอ้ยยังแก้วันจันทร์ไม่ได้ เพราะว่าวันนี้คลิปจิตตะอีกคลิปนึงที่บิงรับผิดชอบจะส่งวันอังคารนะครับ อังคารหน้า แล้ววันนี้เหมือนว่าเกิดปัญหาทางด้านย้ายไฟล์หรืออะไรสักอย่าง พี่คิวแกก็จัดการอะไรให้แล้ว พี่คิวเก่งที่สุดแก้ปัญหาอะไรเสร็จก็ดึกแล้วก็เลยบอกพี่คิวไปว่าพี่นั้นคลิปจิตตะเดี๋ยวผมไปมาลุยวันจันทร์นะ แกบอกตามสะดวกเลย วันนี้ครับที่ทำให้กับดึกก็มีถ่ายพอดแคสต์เรื่องดาบพิฆาตอสูรขอไม่ลงลึกแล้วกันเนาะถ้าอยากจะไปดูก็ไปดูเอาเองนะครับมีเท่านี้ครับมีเท่านี้ครับวันนี้ก็ทำไมหล่นเฮียไม่บูบิงทำไมหล่นไม่บูยี่ห้อบลู ไม่ใช่อันถูกๆอะไม่มึงทำแต่ของแพงๆหล่นวะของถูกๆไม่เคยหล่นเลย ของแพงก็หล่นตั้งแต่ external แล้วมาครั้งนี้บลูกุมขมับอะแต่ดีที่มันไม่เป็นอะไรมาก มันแค่แบบปุบนิดนึง แต่ก็ยังใช้งานอะไรได้อยู่ก็ดีแล้วครับ เพราะถ้ามันเสียมากูเสียหายหลายแสนแน่ มีเท่านี้ฮะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่า กับข้าววันนี้ครับผม
แต่เบอร์เขาขนาดนั้นไม่ต้องถ่ายอะไร
เป็น แกงส้มคีอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่แกงส้ม แล้วก็พะแนงเป็นกับข้าวกินกับข้าวเนาะ
นี่ของอร่อย
ของอร่อยอยู่นี่
พอแล้ว
เจอกันสัปดาห์หน้า
เจอกันสัปดาห์หน้า
แจ๋ว